สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะในคลิปนี้นะคะก็มีแนวทางของ นางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะเป็นสองตัวบนนะคะ แล้วก็เลขวิ่งเนาะค่ะ แล้วก็มีแนวทางของแอดวิษณุนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็แนวทางเลขล็อกกองฉลากเนาะค่ะในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็อีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทางของคนไทยบ้านเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วสาวผู้พานกับฝากแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอที่พี่น้อง เอฟ ซี ตามอยู่เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเฮา เข้ามาแล้วเฮากลับไปเริ่มต้นกันที่แนวทางแรกเนาะค่ะก่อนที่จะไปเบิ่งนะคะกะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุน การพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะพี่น้องคะกะ อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขชุดใดก็จึงไปหาซื้อหาลงทุนเนาะค่ะพี่น้องคะเอา เอาไปเบิ่งแนวทางแรกกันเลยนะคะ ไปเริ่มต้นที่แนวทางแรกกันเลยเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเอามาเริ่มต้นที่แนวทางของ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทยเลขวิ่งของเพื่อนงวดนี้งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะค่ะ เพื่อนให้เด่นเน้นมาบนก็คือสี่กับห้านะคะพี่น้องคะ มาแน่โชคดีค่ะ จะมาทั้งสองตัวบอหรือว่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งค่ะ สายวิ่งสายรูดก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นตัวเลข เด่นมาบนเนาะค่ะของสาวน้อยใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลเนาะค่ะที่แบ่งปันข้อมูลมานะคะ แต่ว่าสาวพานก็ได้ เลขบนข้อมูลบนของเพิ่นมานำเนาะค่ะพี่น้องค่ะในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฮามาวิเคราะห์ไปเบิ่งน้ำกันนะคะว่า งวดนี้แอดนางฟ้าน้อยเพิ่นให้ตัวเลขชุดใดมาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะเฮาไปเบิ่ง เลขนางฟ้า น้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ เป็นชุดบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เพิ่นฟันสี่กับห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เหมือนในใบนี้นะคะ สำหรับสองตัวที่เพิ่นจับคู่ออกมาก็มีศูนย์สี่ เก้าสี่ หกสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ ชุดเด่นของเพิ่นก็มีห้าสี่ห้าหกสี่ห้าหกเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าเป็นสามตัวตัดเลนก็จะ เด่นที่ห้ากับสี่เนาะค่ะพี่น้องคะก็กอดคอกันเลยนะคะ เพิ่นเอา จับห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องคะก็อย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะ ถ้าเบิ้ลมากับเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าเนาะค่ะแนวทางของเพิ่นนะคะ ส่วนชุดสามตัวที่เป็นชุดรองของเพิ่นก็มีสามห้าสี่ สามเก้าสี่ห้าศูนย์สี่ห้าเก้าสี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่ รออยู่ก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางข้อมูลบนนะคะ ของนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ เอาค่ะก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ เฮามาเบิ่งแนวทางคนไทยบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะ ก่อนหน้านี้สาวพานกับบ่ได้เอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะกับบ่มีข้อมูลงวดก่อนนะคะเฮามาเบิ่งข้อมูลงวดใหม่กันเลยเนาะค่ะ ในงวดนี้นะคะเพิ่นให้มาก็มีหกหนึ่งเก้า ตัดเลนก็มีหนึ่งเก้าแปดหกแปดสองแปดสี่แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคนไทยบ้านนะคะพี่น้องคะ ท่านใดที่เป็น เอฟ ซี ของคนไทยบ้านก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวพาน เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องในงวดนี้เนาะค่ะ ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะนี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเราไปเบิ่งเริ่มแนะไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะสาวผู้พานก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะพี่น้องคะก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเอาเราไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาพี่น้องคะเรามาเบิ่งเลขล็อก VIP นะคะ ตัวเลขกลุ่มนี้เป็นตัวเลขตรงจากกองฉลาก พี่น้อง เอฟ ซี ก็ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะพี่น้องคะในการรับชมรับฟังนะคะ กะบ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะว่าหวยรัฐบาลจะออกตัวใดมันแม่นว่า ส่งตรงจากกองฉลากอีหลีบ่เนาะค่ะก็ใช้วิจารณญาณเอานะคะพี่น้องคะ เลขงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะเพิ่นให้มาก็คือ เจ็ดสามเก้า สามเก้าเจ็ด เก้าสามเจ็ดค่ะพี่น้องคะก็เป็นตัวเลขชุดเดียวกันนะคะแต่เพิ่นแค่ตัดหน้าตัดหลังให้เนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปซื้อตัดเลนให้ครบนะคะพี่น้องคะสองตัวเพิ่นตัดออกมาก็มีสามเก้า เก้าเจ็ด สามเจ็ดค่ะถูกจริงออกจริงเนาะค่ะเพิ่นว่านะคะพี่น้องคะสาวพานก็ต้องแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะว่าแบบนี้นะคะว่าเลข VIP เลขล็อกใบนี้สาวพานเพิ่งเห็นข้อมูลนะคะกับบ่เคยเห็นสถิติของเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็บ่เคยเห็นมาก่อนหน้านี้นำนะคะนี่เพิ่งเป็นใบแรกนะคะงวดแรกที่สาวพานเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะเจ็ดสามเก้า เก้าสามเจ็ดหางเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะพี่น้องคะเอาไปตัดเล่นนะคะถ้ามักถ้าชอบเนาะค่ะเอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งแนวทางของแอดวิษณุในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะงวดนี้แอดวิษณุเพิ่นให้วิ่งรูดศูนย์นะคะพี่น้องคะจับคู่ออกมาก็มีสามตัวก็คือสองศูนย์สี่ตัดเลนก็คือสองศูนย์ สองสี่ ศูนย์สี่เนาะค่ะตัวกันของเพิ่นก็คือเก้าสองกับเก้าศูนย์นะคะเอาค่ะก็แคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้เนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแอดวิษณุในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เข้าอยู่เรื่อยๆเลยนะคะพี่น้องคะเพิ่งมาหลุดได้งวดสองงวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ก็มาเบิ่งมาลุ้นกันเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาพี่น้องคะกลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวผู้พานก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ